เมื่อเช็คอินแล้วได้เกตอาคาร sat วัน ต้องเดินทางไปยังไง
ตามไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผ่านช่องทางผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะ เพื่อจะไปเข้าจุดสแกนตรวจสัมภาระแล้วก็ตมตามปกติเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อเราผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะคะ ให้เราสังเกตจุด เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสองแปด นะคะ
จากนั้นเราก็เดินตามป้ายลงบันไดเลื่อนไปได้เลยค่ะ ลงมาแล้วนะคะ เราจะพบกับจุด Security จุดที่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็ลงบันไดเลื่อนลงมาอีกชั้นหนึ่งค่ะ และนี่นะคะคือจุดรอรถไฟค่ะ ซึ่งเราจะต้องมารอรถไฟเพื่อไปเชื่อมต่อกับอาคาร sat วัน ค่ะ เมื่อเราขึ้นรถไฟแล้วนะคะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่อาคาร sat วัน ซึ่งเป็น terminal ใหม่ของสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ค่ะ และที่นี่ก็ยังมีศูนย์อาหารและดิวตี้ฟรีนะคะ เหมือนกับ terminal หลักเลยค่ะ
เพื่อนๆท่านไหนเคยใช้บริการอาคารนี้แล้วรีวิวให้ฟังกันบ้างนะคะ